ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของ 10 นักรบในตำนานใน part ที่ 7 กันแล้วนะฮะ ใน part นี้เนี่ยหลายคนขอเข้ามามากมายเลยว่าอยากจะเห็นผมทำนักรบแห่งวารีหรือว่านักรบแห่งน้ำก่อนนะฮะ ถ้างั้นก็จัดไปเรามาเริ่มกันเลย AncientMermaimon นะฮะ เธอคือดิจิมอนสัตว์ทะเลครึ่งคนโบราณร่างสุดยอด 1 ใน 10 นักรบในตำนานยุคโบราณที่ครอบครองพลังแห่งน้ำ เธอคือเทพธิดาที่ให้กำเนิดดิจิมอนที่อาศัยอยู่ใน Net Ocean นะฮะ พูดง่ายๆก็คือดิจิมอนส่วนใหญ่ที่เกิดจากทะเลให้ถือไปเลยว่าเป็นเชื้อสายของเธอแน่นอน เธอสามารถสร้างภัยพิบัติต่างๆเกี่ยวกับน้ำได้หมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำวนหรือว่าคลื่นยักษ์นะฮะ และก็สามารถควบคุมได้ดั่งใจนึกเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอเองเลยนะฮะ ว่ากันว่าเกาะหลายเกาะที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าฝีมือของเธอตอนที่โกรธจัดนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าใครไปทำให้เธอโกรธกันแน่ ความสามารถของเธอในภายหลังนะฮะถูกส่งต่อไปยังดิจิมอนประเภทน้ำหรือว่าสัตว์ทะเล ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Great Maelstrom นะฮะ จะเป็นการสร้างน้ำวนยักษ์แล้วก็ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในน้ำให้หายไป อีกท่าหนึ่งก็คือ Crystal Bureau นะฮะ จะเป็นการทำให้น้ำนะฮะกลายเป็นผนึกคริสตัลแล้วก็ยิงออกไปเป็นแบบสภาพปืนกล ต่อมาก็จะเป็นรุ่นปัจจุบันของ 10 นักรบในตำนานบ้างนะฮะ เริ่มจาก Ranamon เธอคือดิจิมอนภูต fairy ระดับไฮบริดที่เกิดจากการที่ใครสักคนใช้ Human Spirit แห่งน้ำนะฮะ ทีนี้ทุกคนคงจะพอเข้าใจแล้วนะฮะว่าทำไมเธอถึงดื้อแล้วก็เป็นคู่ปรับหรือว่าคู่กัดกับแฟริมอน เพราะว่าเธอเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะฮะ ไอ้เผ่าพันธุ์ fairy เนี่ยส่วนมากมันมักจะดื้อซนแก่นแก้วเป็นธรรมดาแหละ นอกเหนือจากนี้นะฮะ เธอคือผู้สืบทอดพลังมาจาก AncientMermaimon เธอมีการหยั่งรู้ที่ดีมากนะฮะ แต่ว่าเธอมีอารมณ์ที่แปรปรวนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเธอเกิดจากข้อมูลพยากรณ์อากาศนะฮะ นิสัยเธอจึงแปรปรวนตามนั้น บางเวลาเธอก็ดูหลอนๆนะฮะ แบบเวลาดีใจเนี่ยก็เป็นคนใจดีเหลือเกิน เวลาหงุดหงิดเนี่ยก็ร้องไห้เหมือนกับเด็กนะฮะ ในการต่อสู้เนี่ยเธอเป็นประเภทนิยมไม่โจมตีหรือว่าสู้ตรงๆหรอกนะฮะ เธอจะเล่นอ้อมๆ โดยการแบบควบคุมฝนนะฮะ เพื่อดูดพลังกายศัตรูก่อนแล้วค่อยจัดการ แต่ว่าตอนเธอฟิลขาดนะฮะ เราจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเธอจะทำอะไร เพราะว่า พลังของเธอเนี่ยขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยนะฮะ ดังนั้นถ้าหากเธอโกรธจัดหรือว่าหงุดหงิดจัดเนี่ยก็จะเก่งขึ้นท่าไม้ตายของเธอก็คือ Rain Stream นะฮะ จะเป็นการสร้างเมฆฝนนะฮะ ซึ่งไอ้ฝนพวกนี้เนี่ยสามารถดูดพลังกายของศัตรูได้ ถ้าหากแช่นานๆก็คือจะไม่มีแรงเดินเลย แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Jealousy Rain นะฮะ จะเป็นการสร้างฝนโกรธใส่ศัตรู ท่าสุดท้ายก็คือ Whipping Wave นะฮะ จะเป็นการควบคุมน้ำโจมตีศัตรู ต่อมาก็คือ Calmaramon หรือว่าคารามาลามอนนะฮะ เธอคือดิจิมอนสัตว์ทะเลระดับไฮบริดที่เกิดจากการที่ใครสักคนใช้ Beast Spirit แห่งน้ำนะฮะ เธอจะมีครึ่งล่างคล้ายกับปลาหมึก ครึ่งบนเป็นมนุษย์ หนวดของเธอนั้นนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งโจมตีและก็ป้องกันไปในตัว และสามารถหมุนหนวดตัวเองโจมตีได้ด้วยนะฮะ ในกรณีที่หากเธอไม่สามารถชนะได้โดยการโจมตีด้วยหนวด เธอก็จะสามารถใช้ปลาหมึกช่วงล่างเนี่ยปกคลุมตัวเองช่วงบนเพื่อเสริมพลังโจมตีป้องกันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ เธอสู้ได้ทั้งในน้ำบนบกแล้วก็อากาศนะฮะพูดง่ายก็คือเธอสู้ได้ทุกสภาพ บนบกเธอจะสามารถเดินได้เหมือนปูเสฉวนนะฮะบนอากาศเธอก็จะใช้หนวดตัวเองลอยตัวได้เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ เธอมีนิสัยที่กลับกรอกแล้วก็มีอารมณ์ที่หัวร้อนง่ายท่าไม้ตายของเธอก็คือ Titanic Charge นะฮะ จะเป็นการหมุนหนวดตัวเองให้เป็นสว่าน แต่ประเด็นก็คือท่านี้เนี่ยเธอควบคุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จึงกลายเป็นว่ามันเป็นท่าบินหนีไปแทนนะฮะ แล้วก็เนโรคอโซนะฮะ จะเป็นการพ่นหมึกกรดจากปากใส่ศัตรู ซึ่งมีฤทธิ์กัดกร่อนที่แรงมาก ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับประวัติของ 10 นักรบในตำนานใน part ที่ 7 นี้นักรบแห่งน้ำก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะเพราะว่านักรบที่เหลือเนี่ยจะไม่มีร่าง Double Spirit ให้เราได้เชยชมอีกต่อไปแล้วนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเขาขี้เกียจทำร่าง double ให้กับพวกนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าทำให้แต่พวกตัวเอกนะฮะพอเป็นพวก 10 นักรบตัวร้ายเนี่ยคือไอ้ร่าง double เนี่ยไม่มีสักตัวฮะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ อยากให้มีเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกัน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อน สวัสดีฮะ